สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นี่พี่ก็แกงขี้เหล็กนะคะ แล้วก็ใส่อะไร ก็แกงขี้เหล็กแบบบ้านๆเนาะ ถ้าเราขี้เกียจตำเครื่องนะคะ เครื่องปรุงเนาะเราก็เอาแค่พริกแกงก็พอนะทุกคน แต่พี่อยากจะใส่เครื่องเองค่ะ ไม่ได้กินเท่าไหร่ก็ยัง ยังอยู่หลายถุงอยู่ค่ะนะก็ไม่ค่อยได้กินแกงขี้เหล็กเนาะก็เลยเก็บเอาไว้ค่ะนี่นี่ก็ก้อนโตมากนะรอให้ละลายก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะแล้วกระเทียม ไอ้ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ข่านะเหมือนกับที่เราตำแกงนั่นเลยค่ะนะแล้วก็เอามาตำด้วยกันแต่พี่จะใส่ กระชายด้วยนะคะสูตรของพี่จะต้องใส่กระชายเนาะเพราะว่า ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่า พ่อแม่เนาะก็พากินแบบนั้นค่ะนี่พี่ก็เอากระชายสับแล้วก็เอาหัวมันตำลงไปในพริกแกงเลยนะคะแล้วก็ใส่พริกไปสี่เม็ดค่ะนะแล้วก็รอตอนนี้พี่ก็รอให้ ไอ้ขี้เหล็กละลายออกก่อนนะคะเอ่อก้อนก็ใหญ่เหมือนกันก็คอยดูว่าจะละลายได้แค่ไหนนะทุกคนก็ต้องกินอาหารแบบนี้เลยค่ะเพราะเราไม่มี ไอ้ผักสดกินเนาะทุกคนก็ต้องกินแบบนี้ค่ะ ทีนี้ไอ้เนื้อพี่จะใส่เนื้ออะไรนี่ค่ะก็กากหมูที่เราเหลือนี่เลยค่ะทุกทุกคนเพราะว่าพ่อลูกก็พากันกินแต่กากใหญ่ๆเนาะ กินแต่ชิ้นใหญ่ๆแต่นี้ก็เหลือชิ้นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เนาะพี่ก็จะเอา ใส่เข้าไปเลยค่ะในแกงขี้เหล็กของเราค่ะนะก็เป็นกากหมูนะคะก็ไม่ทิ้งค่ะถึงจะเอาไว้ก็ไม่ไม่ได้ทิ้งค่ะเพราะว่าพ่อลูกนี่จะเล็ม เล็มทีละ ชิ้นสองชิ้นค่ะก็จะหมดแล้วก็นี่พี่ก็จะเอาชิ้นที่ดีๆก็ จะให้พ่อลูกเอาไว้กินค่ะทุกคนส่วนไอ้ชิ้นที่ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอาใส่เข้าไปในขี้เหล็กเลยนะคะส่วนไอ้ แกงขี้เหล็กของพี่นะส่วนมากพี่ก็จะไม่ได้เน้นเนื้อนะคะทุกคนหรือจะเป็นเนื้อปลาหรือว่าอะไรก็ช่างนะหรือหนัง หนังเค็มหนังอะไรพี่ก็ไม่เน้นเท่าไหร่นะพี่จะมาเน้นที่ขี้เหล็กค่ะทุกคนนะเพราะว่าพี่ชอบกินแกงขี้เหล็กนะชอบกินแต่ เออใบขี้เหล็กไม่ใช่ไม่ใช่กับค่ะทุกคนพี่ก็เลย นี่ค่ะก็เอาเนื้อใส่ก็ไม่เยอะค่ะนี่เดี๋ยวเพราะว่าเราชอบกินขี้เหล็กเนาะพี่จะแล้วเวลาเราใส่หนังหมูทอดเงี้ยมันจะได้รสชาติเลยนะคะเพราะว่าน้ำมันนี่จะเข้าไปในขี้เหล็กเนาะทุกคนแล้วก็จะโอ้โหอร่อยมากนะ ถ้า ถ้าหอมทั้งน้ำมันและก็หอมทั้งกะทิด้วยนะทุกคนพี่ก็ใส่กะทิลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวพี่จะใส่ให้หมดเลยค่ะเพราะว่าขี้เกียจเก็บไว้ค่ะเพราะมันจะได้นัวๆเลยเดี๋ยวเราจะใส่ครั้งสุดท้ายค่ะอีกครึ่งหนึ่งจะใส่ครั้งสุดท้ายเนาะตอนนี้เราก็จะรอ ให้ขี้เหล็กละลายก่อนค่ะนี่เกือบหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็นี่ก็เป็นสูตรของพี่อีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่โอ้โหกินแล้วอร่อยมากค่ะทุกคน นี่ใส่กะทิใส่กระชาย หอมฉุยเลยนะ ถ้ามีใบนางรักด้วยนะทุกคน สุดยอดเลยนะ หรือว่าจะใส่หนังเค็มเนาะ หนังไอ้แห้งนะ หนังวัวแห้งนะ เอามาทุบๆและใส่นี่ก็โอ้โหสุดยอดเหมือนกัน ตอนนี้น้ำของเราก็คับแล้วค่ะ เพราะว่าไอ้ขี้เหล็กมันออกจากกันแล้วนะทุกคน นี่ กลิ่นหอมฉุยเลยค่ะ หอมหอมหัวกระชายค่ะ พี่จะบอกเครื่องอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มีตะไคร้ใบมะกรูดข่า แล้วก็กระเทียม แล้วก็หัวหอมนะ ตำลงไปแล้วก็กะปิ แล้วก็เกลือไปหน่อยหนึ่งนะคะ เกลือหน่อยหนึ่ง แล้วก็ปลาร้าหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้าใครชอบ แต่ใส่กะปิแล้วก็แล้วเนาะ ไม่ต้องไปใส่ปลาร้าก็ได้ แต่ก็อยากจะใส่ค่ะ ใส่ให้มันครบไปเลย มันจะได้น้ำมันจะได้นัวๆค่ะ นี่เห็นไหม น้ำนัวมากค่ะ ตอนนี้น้ำเราก็ค่อยแห้งแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอากะทิลงอีกก็พอดีค่ะ แล้วก็จะเอาเนื้อลงเลย เดี๋ยวจะรอให้นี่ ก้อนก้อนในผักขี้เหล็กของเรายังไม่ยังไม่หมดค่ะนี่เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาไอ้กะทิลงเลยนะคะ นี่เอากะทิไอ้ครึ่งสุดท้ายเนาะ พี่ก็จะเอากะทิลงเลยนะ นี่ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาล้างก้น เอ้ยล้างอันนี้หน่อยนะทุกคน เพราะว่าน้ำมันแห้งมากนะ นี่ค่ะ เอาเทลงไปเลยค่ะนี่ อย่าเยอะ อย่าเยอะวันอย่าเยอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเติมอีกเนาะนี่ เดี๋ยวเราเอาเนื้อลงด้วยเลยค่ะ นี่เอาเนื้อลงเลย ก็จะนี่เอาเนื้อเศษเล็กๆอย่างเงี้ยเอาลงเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าพ่อกับลูกไม่กินแน่นอน นี่เขาก็จะกินแต่ชิ้นใหญ่ๆเนาะ เราเอาพวกนี้ลงเลยค่ะนี่ มันจะได้เข้าไปในน้ำซุปของเราค่ะทุกคน นี่ค่ะ กากหมูเนาะ เดี๋ยวพี่จะเอามาทางนี้ก่อน เพราะว่าบ้านบ้านพี่นี่ครอบครัวพี่นี่ชอบกินกากหมูแบบนี้ค่ะทุกคนนะ ก็กินเล็มกินเล็มเหมือนกับขนมเลยนะ แกนั่นปากเนาะ เดินมาก็หยิบกินทีละชิ้นทีละชิ้นนะทุกคนไม่ได้มานั่งกินในอย่างไม่ได้นั่งกินทีเดียวนะคะ ทุกคนก็เขาก็จะหยิบกินทีละชิ้นทีละชิ้นนั่นแหละ นี่เพราะว่ามันอร่อยมากนะพี่ใส่ ไออะไรนะไอ ซอสซอสภูเขานะซอสภูเขาแล้วก็เกลือค่ะแล้วก็เอาลงกระทะเลยนะส่วนน้ำมันก็อยู่นี่ค่ะนี่ น้ำมันที่เราเจียวแล้วก็น้ำมันอันนี้เราก็จะเอาไว้ผัดนะคะถ้าจะเอาทอดไข่หรือทอดอะไรนี่ก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะออกชิวๆเนาะมันไม่มันไม่ค่อยหอมเท่ากับน้ำมันพืชนะเวลาเราทอด ไอ้ไก่ทอดไก่หรือว่าทอดไข่นะอันนี้จะเอาไว้ผัดผักค่ะทุกคนหรือผัดข้าวเนาะนี่ค่ะพี่ก็ได้ใส่ลงไปแล้วนะทุกคน นี่เดี๋ยวรอให้ ไอ้ขี้เหล็กของเราผักขี้เหล็กของเราละลายอีกหน่อยหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้พี่ก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะตอนที่ตำนี่พี่ก็ใส่ผงนัวไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มีแต่เสร็จสิ้นเลยค่ะนะรอให้ไอ้ขี้เหล็กออกนี่ยังไม่ออกหมดเลยเพราะว่าก้อนใหญ่มากเพราะพี่สาวพี่นี่ปั้นมาเต็มเต็มเลย เต็มเต็มมือแกเลยค่ะนี่ตอนที่เราไอ้จัดการต้มขี้เหล็กที่เมืองไทยนะคะก็ปั้นเต็มเต็มเลยก็ยังไม่ละลายหมดนะคะนี่เหลืออีกนิดนึงรอ รอก่อนค่ะเดี๋ยวแต่แกงขี้เหล็กนี่เพราะว่าไอ้แกงขี้เหล็กนี่มันจะขมมากนะคะเพราะว่า ไอ้พี่ให้พี่สาวพี่ต้มแค่แค่ใบมันใบมันหดก็พอแล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะส่วนถ้าเราจะกินนี่วันนี้นี่ขมปีเลยถ้าใครชอบขมนะถ้าเอาไว้หน่อยนึงนะ เอาไว้วันนี้และคือวันนี้ชิมแค่ชิมและพรุ่งนี้นี่ค่อยมากินนะโอ้โหสุดยอดเลยนะนี่ ก็เห็นขี้เหล็กล้วนๆเลยค่ะทุกคนนี่จะไม่ค่อยมีเนื้อนะเพราะว่าถึงใส่เนื้อพี่ก็ไม่ค่อยกินนะคะถ้าใส่เนื้อเยอะไปพี่ก็ไม่ชอบเนาะพี่ชอบผักนะคะทุกคนนี่ใกล้จะหดแล้วค่ะใกล้จะหมดแล้วโอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะเหลืออยู่นิดเดียวนี่ถ้าจะถ่ายคลิปก็คงจะนานมากเลยนี่ค่ะเหลืออยู่ก้อนนิดนึงนะเดี๋ยวละลายหมดโอเคค่ะคลิปนี้พี่ขอขอบคุณและก็ขอให้ทุกคนนี่วันคริสต์มาสนะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยนะคะทุกคนแล้วก็ขอให้รวยรวยเฮงเฮงทำการสิ่งใดก็ขอให้ที่ทุกคนอยากจะทำนะคะทุกคนแล้วก็ปีใหม่นี้พี่ก็ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะนี่ค่ะใครไม่ใครตกงานก็ขอให้ได้งานเอ่อมาทำปีใหม่นี้นะคะแล้วก็ใครที่ไอ ยังไม่มีงานทำก็ขอให้ได้งานทำนะคะทุกคนโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย